สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนหน้านี้ผมตั้งใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับ การแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับซื้อขายเหรียญดิจิทัล ประเภทบิตคอยน์ สืบเนื่องจากที่ผ่านมาเว็บดังที่ซื้อขายบิตคอยน์เกิดล่มหลายรอบ ก็เลยจะแนะนำเว็บสำรองสำหรับซื้อขายบิตคอยน์ที่ชื่อว่าสตังโปร ผมคิดว่าจะทำคลิปประมาณช่วงปลายเดือน หลังจากเงินเดือนเข้า ก็จะได้โอนเงินให้เห็นว่ามันเป็นยังไง แล้วอีกคลิปก็ตั้งใจว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับการซื้อกองทุน K-Gold ในแอปพลิเคชัน เค ไม Fund แต่วันนี้เราจะมาคั่นเวลาด้วยการแนะนำแอปพลิเคชันสำหรับหาเงินยามว่าง เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการหาเหรียญดิจิตอล อันแรกก็จะเป็น Bitcoin Cash อีกอีกแอปพลิเคชันก็จะเป็น Litecoin ทั้งสองเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญยอดนิยมในเหรียญดิจิตอลที่ซื้อขายกัน มูลค่าอาจจะไม่เยอะอย่าง Bitcoin แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการสะสมมูลค่าได้ชนิดหนึ่ง ทีนี้มันเป็นแอปพลิเคชันคู่กันสองอัน เข้าใจว่าเจ้าของคนทำเนี่ยเป็นเป็นบริษัทเดียวกัน ฟรี Bitcoin Cash เนี่ย ผมเพิ่งจะแลกไปเมื่อสักครู่นี้ ส่วนฟรี Litecoin เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูครับฟรี Bitcoin Cash เราเราโหลดมาปุ๊บไอคอนจะเป็นสีเขียวๆอย่างนี้ เราก็เปิด เครื่องนี้มือถืออีกเครื่องหนึ่งค่อนข้างจะช้านิดนึง มันจะโหลดนานหน่อย เข้ามาเขาก็จะเนี่ยข้างบนก็จะบอกว่าใครรับเหรียญไปแล้วบ้าง คือซาโตชิก็เป็นหน่วยหนึ่งของที่เขานับกันในยอดยอดที่เล่นได้ช่องที่สามที่ที่เหลือเวลาอยู่สามชั่วโมงยี่สิบห้านาที เข้าใจว่าประมาณเกือบสี่ชั่วโมงก็จะมีการกดเหรียญได้ทีหนึ่ง ส่วนข้างบนก็ทุกครึ่งชั่วโมง ก็จะมีให้กดรับเหรียญฟรีเป็นเหรียญ Bitcoin Cash แต่หน่วยจะเป็นซาโตชิ ไอตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรากดได้ปุ๊บ เราก็ไปตั้งตรง Control ยังไม่ต้องมี กระเป๋าตังค์ดิจิตอลก็ได้ นี่ก็เป็นตัวอย่าง เป็นตัวอย่างที่ ที่ลงไป นี่ก็เป็น Register Wallet Address ข้างบนก็เป็นอีเมล เราก็จะทำ กดไปเรื่อยๆ มันก็จะมีเหรียญส่งไปที่กระเป๋าเงินดิจิตอล เช่น Coinbase หรือแม้กระเป๋าเงิน Bitkub ก็ตาม กระเป๋าเงิน อะไรที่เราสมัครไป นี่เราย้อนกลับ นี่เราก็ เราก็ย้อนไปที่ ไปที่ Litecoin ฟรี Litecoin ฟรี Litecoin ก้อนก็สีชมพูอย่างนี้ Litecoin นี่ผมยังกดไม่หมด ก็เดี๋ยวจะกดให้ดูว่าเวลาได้เหรียญมันได้ยังไง อันนี้ก็จะเห็นที่สามเขียน bonus claim available แล้วก็กดเข้าไป แล้วก็ต้องยอมดูโฆษณาของเขาเพื่อจะได้เหรียญ ก็ลองเปิดโฆษณาไป ทนดูสักพักก็จะได้เหรียญ แต่ว่าเงินอาจจะไม่เยอะ ก็ดีกว่านั่งอยู่เฉยๆ ฆ่าเวลา เราก็นั่งกดกดไปฆ่าเวลา ดูทีวีไปกดไปก็ได้ไม่ต้องใช้สมาธิเยอะครับ นี่ก็ได้ร้อยสิบสามซาโตชิ เห็นไหม อ่า แล้วก็กดเข้าไป มันก็จะ ให้เรา ดูโฆษณาใหม่ไปเรื่อยๆ เหรียญเราก็จะเพิ่มขึ้นยอดข้างบน ตอนนี้ก็ Litecoin ก็ได้สาม หมื่นสามพันสี่ร้อยหก สี่ร้อยเก้าสิบหก ไอตัว ตัวของ Free Bitcoin Cash ที่เป็นแอปพลิเคชันคู่กันเมื่อกี้ ต้องมียอดถึง หนึ่งหมื่น ซาโตชิถึงจะแลก โอนเงินเข้า wallet ได้ หรือโอนเงินเข้าเป๋าตังค์ได้ และผมลองแล้วโอนเงินแล้วเงินเข้าทันทีเลย ไม่ใช่เงินสิ เหรียญ เหรียญ Bitcoin Cash เข้าในกระเป๋าเงินดิจิตอล ทันที ของผมเป็น Coinbase จริงๆผมสมัครไว้หลายกระเป๋าดิจิตอล แต่ว่าทดลองของ Coinbase นี่เข้าทันทีเลย แล้วก็ของ ของ Litecoin นี่ก็ยอดยังไม่ถึงเลยยังไม่ได้โอน Litecoin ต้องให้ยอดถึงแสนซาโตชิถึงจะโอนเข้ากระเป๋าเงินดิจิตอลได้ เดี๋ยว โอกาสหน้าก็จะมาแนะนำ กระเป๋า เงินดิจิตอลบิตคอยน์ไม่ใช่สิ กระเป๋าเงินดิจิตอลคอยเบสอ่า ให้ ท่านผู้ชมได้ ลองสมัครดู อันนี้ผมก็แนะนำ เว็บที่ฆ่าเวลา แอปพลิเคชันฆ่าเวลาดีกว่าอยู่เปล่าๆ สิ่งที่ผมแนะนำทุกคลิปในนี้ก็คือทำแล้วได้ผลจริง ต้องขอโทษด้วยครับ คลิปนี้พูดกระตุกกระตักไปหน่อย เนื่องจากมีคนเดินเข้าเดินออกห้องตลอด ก็เลยต้องตัดคลิปเปิดคลิปอยู่นะ คลิปนี้ก็ถือว่าทำให้หายคิดถึงกัน เพราะเดี๋ยวจะห่างเหินกันเกินไป คิดถึงท่านผู้ชม ก็เลยทำคลิปคั่นเวลา คลิปหลักที่ตั้งใจทำก็เป็นคลิป แนะนำพวกแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ การออมเงิน แล้วก็การ ทำตัดต่อวิดีโอเบื้องต้น การตกแต่งรูปอะไรที่ผมพอจะรู้ ก็วิชานี้พวกนี้ก็ได้มาจาก บรรดาอาจารย์ YouTube ทั้งหลายที่ทำคลิปลงนั่นแหละ ก็ต้องมี การไหว้ครูอาจารย์ YouTube กับอาจารย์ Google บ้างแล้วนะ ก็ขอสวัสดีครับ คลิปนี้ก็เหมือนกับ ไม่มีอะไร ก็ เป็นทางเลือกชีวิตในการฆ่าเวลา ขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องป้าน้ำเป็นตัวคุณ สวัสดีครับ